ผลเสริมหน้าอก หนึ่งจุดห้า เซนแบบนี้นะครับ ต้องทำเทคนิคไหนเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง ก็คืออุปกรณ์ในการช่วยการผ่าตัด และอันที่ สอง ก็คืออุปกรณ์ในการช่วยในการใส่ซิลิโคนนะครับ อุปกรณ์ที่ช่วยในการผ่าตัดก็จะจัดออกเป็นหลายอย่าง หมอบางท่านเนี่ยก็จะถนัดในการใช้ Light Retractor หรือว่าเป็นตัวถ่างขยายที่มีไฟติดอยู่ตรงปลาย ส่วนตัวผมเลือกเป็นการส่องกล้องนะครับ การส่องกล้องเนี่ยก็จะทำงานคล้ายๆกับ Light Retractor หรือว่าตัวถ่างขยายติดไฟ แต่ว่าเราสามารถมองผ่านจอทีวีได้ทำให้การผ่าตัดเราไม่ต้องก้มลงไปนะครับ การผ่าตัดก็จะราบรื่นมากขึ้น การมองเห็นผ่านจอทีวีเนี่ยก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนเช่นกัน การห้ามเลือด ความแม่นยำในการเลาะโพรงใส่ซิลิโคนก็จะเกิดขึ้นสูงขึ้นนะครับ และส่วนที่สองนะครับก็คืออุปกรณ์ที่ช่วยในการใส่ซิลิโคนนะครับ ต้องบอกว่าการเสริมหน้าอกเนี่ยก่อนที่จะมีกรวยในการช่วยใส่ก็จะใช้มือของศัลยแพทย์นี่แหละใส่ซิลิโคนเข้าไปนะครับ ก็จะมีข้อเสียค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บต่อตัวซิลิโคน การเพิ่มโอกาสในการเกิดผังผืดหดรัด รวมถึงตัวซิลิโคนอาจจะมีการแตกหรือว่าการรั่วจากมือของหมอได้นะ ส่วนในปัจจุบันนะครับมีงานวิจัยรองรับมากมายนะครับว่าการใช้กรวยในการใส่ซิลิโคนเนี่ยช่วยลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการแตกรั่ว โอกาสในการเกิดผังผืดหดรัดนะครับก็ช่วยลดได้ค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นตัวกรวยก็จะทำให้การใส่ซิลิโคนเนี่ยง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้ขนาดแผลเนี่ยเล็กลงนะ และนี่ก็คือแผลหลังผ่าตัดในช่วงเวลาต่างๆนะครับ วันนี้เอารูปสวยๆมาฝากกันนะครับ